สวัสดีครับผู้ที่ติดตามผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังครับกับช่องนี้ครับ ช่องทุกวันคือโอกาส เหมือนเช่นอย่างเคยครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเรา ก่อนที่จะดู เนื้อหาของคลิปนี้ ก็ฝากคำย้ำเตือนเหมือนเดิม นะครับไว้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับรับชมเพื่อมองหาความมงคลเพื่อเปิดโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาในวันใหม่ๆตัวเลขเป็นตัวเลขมงคลนะครับทั้งหมดไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และที่สำคัญผมขอย้ำเลยว่าผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ห้ามเล่นพนันโดยเด็ดขาด ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขมงคล วิเคราะห์ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละเรามาดูเลขมงคลฮานอยของวันนี้ กันนะครับ อย่างของวันที่ 23 เรามาดูก่อนเรามาวิเคราะห์เรามาดูประกาศผลของวันที่ 23 กันทุกๆครั้งที่เราจะต้องก่อนจะไปดูในเรื่องของวันต่อไป เหมือนเช่นเคยครับเรามาดูของปกติพิเศษแล้วก็ VIP 231 ในส่วนของ ปกตินะครับผม ให้เลขหน้าไว้ 2 ตัว นะครับเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะ ซึ่งผลออกมาเนี่ยสำหรับ 0 ไม่มีเลย นะครับมีหลัก10ที่พลาดนะครับหลักหน่วยหลักร้อยถือว่าผ่านอยู่ ครับแล้วก็ ถัดมาจะเป็นเลขของฝั่ง เลขมงคลทั้งหมด นะครับมี213แล้วก็06นะ ผลออกมาเนี่ย ไม่มีเลขมงคลให้เห็นนะครับสำหรับเลขจังหวะของเลข เดี่ยวตรงนี้ที่เป็นเลขมั่นใจนะมีแต่เลขประกบที่ผมมองว่า มี3ประกบให้เห็น นะครับแล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะมีเลข2ตามมาด้วย นะเพราะฉะนั้นปกติผมถือว่ายังพลาดอยู่ นะยังถือไม่เข้าตาสักทีเดียว ถัดมาพิเศษครับพิเศษเป็นตัวที่ เลขมงคลของผมจะแปลกมากมักจะเข้าพิเศษซะส่วนใหญ่นะจากสถิติที่ผ่านมาลองย้อนกลับไปดูได้ นะครับ พิเศษ บนให้707นะครับ หน่วย10ร้อยที่เป็นเลข0หน่วยผ่านครับ10เฟลนะไม่ผ่านแล้วก็หลักร้อยผ่านอยู่ ส่วนที่เป็นหน่วย10ร้อยเลขเน่าที่เป็นเลข1ผมมองว่าผ่านหมดเลย นะครับถัดมาที่เป็นเลขของ มงคล ทั้งหมดนะครับที่ผมให้ไว้เนี่ย จะมา7ชัดๆเลย ครับ707ก็จะมีเลข7ที่เห็นชัดเจนแล้วก็ที่ผมคาดไว้ว่าน่าจะมีเอี่ยว2ก็วิ่งตามมาให้เห็นก็คือ21แต่ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเลขหลักนะมันเป็นเลขประกบคู่ ก็อาจจะผิดพลาดไป สำหรับ พิเศษถ้าใครมอง7ไว้แล้วตาม7ดีๆอาจจะมีเข้า อาจจะมีเกิดความมงคลได้ ถัดมา VIP วันนี้รู้สึกเหมือนจะปังอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเรามาดูเลขเน่าก่อนเลขเน่านี่ไม่มีให้เห็นเลย นะครับ ถือว่า เลขเน่า สำเร็จอยู่นะ787ครับถัดมา มองฝั่งของเลขมงคล นะครับเห็นได้ชัดเจนเลย ขอไฮไลท์เลยแล้วนะครับ7กับ8ชัดมาก นะครับชัดมากนำไปจับคู่ประกบกันได้ มีแต่บวกกับบวกนะครับ78และที่สำคัญ4ยังมีให้เห็นอยู่ นะครับแต่ไม่ได้ประกบศูนย์ไว้ให้ครับ ถ้าใครไล่ตามถึงพิเศษ ยังไงมงคลเกิดแน่นอน787และตามที่4ครับ ไม่รอช้าเราไปดูวิเคราะห์เลขมงคลสำหรับ วันที่24กันเลยดีกว่า นะ วิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอยครับ ตอนวันที่24ครับ เดือน5ครับแล้วก็ปี2565ครับ โอเค เรามาดูเลขหลักๆก่อนเลขมงคลหลักๆที่ผม ให้ไว้ ผมเล็งไว้ว่าเป็น6ครับ แล้วตามด้วย3และตามด้วย2และตามด้วย1อย่างเช่นเคยครับ เลขเน่าครับ หลักหน่วยครับ หลักสิบ หลักร้อย เลขเน่าผมขอให้5มอง4ไว้ด้วยก็ดีนะครับ ผมว่า4ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะ ผมเล็งไว้เลยอย่างนี้เลยนะ เล่นกันให้เห็นไปเลย นะครับ แล้วก็ผล มันเบียดเบียดยังไงไม่รู้นะปกติ ก็พิเศษ VIP เลขจับคู่ของผมผมมองไว้หลักสูงไว้ก่อนเลย 67 37 27 17 68ครับ38ครับ28 18และตามด้วย69 39 29และ19ซูมให้ครับ แคปได้แคปเก็บไว้นะครับไว้ดูนะแล้วก็เหมือนเคยถ้าเข้าถ้าใช่ถ้ามงคลถ้าโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เรามีคลิปแบบนี้ออกให้ทุกวัน นะครับขอให้ความมงคลเกิดขึ้นกับคนที่ดู คนที่นำไปใช้ ขอให้เปิดโอกาส ในการต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในทุกๆวัน เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ